น้องจงอย่าให้พี่ผิดหวัง
ต้องมาใจเขาไม่ได้ร้องจ้ะ
บ่ต้องมาเอาใจบ่ต้องมา ไม่ร้องเหมือนเดิม
ก่อนพรากจากไป
บ่แม่นเป็นลูก
พี่ขอถอดใจ ไว้จนกว่าจะย้อนกลับมา
ฮะ
ขอ ฝากฝังความหลังก่อนลาน้องจงโปรดได้คิดเมตตา น้องจงอย่าให้พี่ผิดหวัง
เออ
จบแล้วจ้า
เก่ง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 
มามามา
สองเพลงรวด
สองเพลง
เนื่องจากเสียงไม่ถึงกลัวฟันปลอมมันจะหลุด
สาเหตุมันบอก
สาเหตุ
ก็เลย
เรา
ที่ยอม
ก็เลยยอมให้เพลงเพี้ยนไปนิดหน่อย
ยอมดีกว่า
ไม่ดนดนตรีเพี้ยนเฉย
เดี๋ยว
เสียงไม่ได้เพี้ยน
ไม่ได้เพี้ยน
ดนตรีมันเพี้ยน
อัพไลน์ไปเสิร์ฟเบียร์มีแผนหรือเปล่าเนี่ย
เออ เพลงเพลงอ่ะ
มีแผนที่จะไม่ร้องเพลงใช่ไหม
เพลงอะไรนะ
เสิร์ฟเบียร์
อาทูนอีกเพลง
เอาจำ ชื่อได้ปรารถนาเหรอวะ คนร้องคนชื่อ
สองสองศูนย์สอง เอากันเลยสองศูนย์สองสอง
หากแม้เลือกเกิ
ว้า
ดเองได้ คุณคงเลือกเกิดอย่างไร
ยอมฟันรุดเลย
ก็ตามใจ เขาปรารถนา แต่ตัวฉันนั้นขอตั้งสัจจวาจา ถึงชาตินี้ ชาติหน้า ปรารถนาเกิดมาไกลคุณ
ได้ไหมคะ
หากร้อนผิวกายใจ ระทมตัวฉันยอมเลือกเกิดเป็นลมเฝ้าลูกชมเนื้ออ่อนละมุน
สมัยก่อนแต่
หากหนาวนัก
เพลงม้วนเนาะนิ่มเนาะ
ขอเอารักวางไว้เป็นทุน
แต่เราก็เปลี่ยน
ขอเกิดมาเป็นผ้าอุ่น เกิดเป็นหมอนนน สำหรับนาง
เออใช่อันนี้ก็โอเคนะ
อยากเกิดมาเป็นสีแดงแต้มแต่งสองริมฝีปากคุณ อยากเกิดเป็นแป้งหอมกลุ่นรูปไล้เนื้ออุ่นสอง
สุดยอด ที่แรกมันเพิ่มกับกินเลยเนี่ย
ครา อยากเกิดเป็นสร้อยห้อยคอไว้อยากเป็นดอกไม้ที่ทัดหู อยากอยู่ร่วมหอมไม่ห่าง
คอน้ำคอน้ำคอน้ำ
จะขอ
เพิ่งบอก
เป็นแหวนสวมก้อย
ก้อย
เป็นกำไร
กำไร
สวมใส่มือน้อยเกิดเป็นรอยรับบาทของนาง
ใส่ น้อย
อยากแนบเนื้อขอเป็นเสื้อสวมใส่สารพางขอเกิดเป็น หมอนข้างเพื่อนางนวลน้องได้กอดน
ได้ก่อน
เพื่อนหา
าง
วันละขวด
วันละ
กินก็ให้ยากินให้ก็ยา
เพลงนี้เนี่ยร้องตั้งแต่สมัยอาจารย์นิ่มเป็นสาวนะ
ว้า
เออ
ครับ
วบอก
ลองจีบเพิ่น
ลองจีบเพิ่น
เบ้อ ได้ผลไหม
อยากเกิดเป็นสร้อยห้อยคอไว้ อยากเป็นดอกไม้ที่ทัดหู อยากอยู่ร่วมหอ ไม่ห่าง
มาบินก็แม่มาแม่เพื่อนบินปัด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 อยู่
อ่าต่อไปครับ
บ่มีโอกาส
ร้องช่วยด้วยค่ะร้องด้วยกัน <laughs> อย่าอายเลย
เอา
ยันพิษ
บ่ผิดบ่ผิดร้องเพลงไม่มีผิดมีถูกไหน
ใช่ไหมคะมีแต่เพราะไม่เพราะว่ะ
เพราะเพราะเพราะก็บอกเกี่ยวมาส่วนอีกเฮาค่ะ
จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้
เตรียมตัวเตรียมตัว
ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ
ปู่เพลงอย่างปู่ถามกันตั้งแต่
หากมรสุม
ถาม
จะทำเธอเหน็บหนาวใจ
มาสด
เราสิเป็นตัวแทนเลยสัน
พายุจะแรงแค่ไหน
แก้กันแก้
เราสิเป็นตัวแทนเลย
จะคอยอยู่เคียงข้าง ข้างเคียงเธอ ไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่น และจะคอยเธอย้อนมา ก็ใจมันรู้คลื่นลมจะคอยพัดพา คอยซัดทะเลเข้ามา หาดทรายแห่งนี้ดังเดิม
อันไปร้องเพลงได้กินอยู่บ่สันเขาสิถาม
นะ
อันไปร้องเพลงนั้นเพลงนี้นะได้กินอยู่บ่
แม่ทรายที่โ
กินอย่าง
กินแบบนี้
อบทะเลไว้
เป็นผู้ฟังนี่ไม่ได้กินเหมือนบ่
จะหวันใด
เออร้องซื้อไปร้องซื้อเนี่ย
มันคงเหมือนดังที่เป
เพราะว่าเคย็เคยเคยเห็นเคยไปตาม
น
เออเออ
อยู่เคียงข้างเธอ
การกุศลนี่ละ ที่ไม่ได้กินนะนะใจโต๊ะตั้งก็ได้นั่งก็นั่งมองนักร้องนั่นแหละก็บ่มีหยัง
ใจไม่ไหวเอง และยังคงชัดเจ
ทางได้ไป
ทางได้ไป
นอย่างนั้น
คอยจ้องแต่ว่าไผ่อย่าหลัดคิวเราก็แล้วกันมีเรื่องเออถ้าไผ่หลัดคิวนะ
หาดทรายยังสวย ทรายล้อมทะเลด้วย
คิวเฮานะเดี๋ยว
เออ
รัก
ไม่ได้สนเลยเรื่องกินบ่กิน
คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก
เป็นตาหัวที่อย่างผู้เฒ่าแล้วนี้
ไม่หวั่นยามพายุผ่าน
อายุ ยิ่งอายุมากเขาจะแย่งคิวเพศ
จะมีเพียง
เออ
เครียดอะไร
ฉัน และเธอตราบนานเท่านาน
ฉันมาก่อนทำไมฉันไม่ได้ร้องทำไมฉันได้ร้องทีหลัง
มีรักในใจ
แล้วก็เอาเพลงกันไปร้องกันนะ
ผสาน ดังทรายอยู่คู่ทะเล
เพลงนี้ฉันเคยร้องแล้วทำไมเธอมาเอาเพลงฉันไปร้องเนี่ย เครียดกันยังไงนะผู้เฒ่ากันนะ เป็นปัญหาในชมรม
ต้องต้อง ต้อง เพลงใส่เพลงมันนะนะ
อืมใช่ ฝึกแบบใจ
เคยร้องเพลง
ต้องจดไว้เลยเนาะ
เพลงแต่ว่าฉันร้องไม่เพราะนี่ยังไง
คือพื้นทรายที่โอบทะเล
ว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยนะนี่จนเพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งมานี่แหละ
ไว้
เอาเพลงฉันไปร้อง
จะวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น
แสดงว่าถ้า
อยู่เคียงข้างเธอ
ถ้าร้องก็ให้เขาร้องถึงจะเพราะก็ไม่
อืม
ใจไม่ไหวเอ
เพราะ ก็ทำเพลงก็เยอะแยะ
น
เออ
ให้เกียรติกันนะ
และยังคงชัดเจน
เออ
ถ้ามันคนละเวทีไพ่มันบอก
อย่างนั้น
อืม
เขาอยู่ด้วยกัน
ลืมกัน
หาดทรายยังสวย
ก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของเพลงไหนเนาะ
รายล้อมทะเลด้วยรัก
ใครมาก่อนก็ร้องก่อนแน่เพลงมีเยอะแยะก็
คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก
แล้วเขาก็ไปร้องเพลงอื่นซะอันนี้แบบหัวหัว
ไม่หวั่นยามพายุผ่าน
นั่งอยู่เฮือน
จะมีเพียังฉัน
หักได้ห กเห็นในไลน์ว่าคนนั้นเอาเพลงเจ้าของไปร้อง
และเธอตราบนานเท่านาน มีรักในใจ
ทั้งที่เจ้าของเขาไม่ได้ไป
ภาษา
ไม่ได้ไป
ดังทรายอยู่คู่ทะเล
เครียด หัว
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมปล
ได้บริหารปอด
ู
ต่อไปเพลงคู่
ประสาน ดังทรายอยู่คู่ทะเล
อ่ะเมื่อกี้หรือว่าจบนะ
นึกว่าจบแล้ว
จบแล้ว อ่าต่อไปคุณนิ่มนวลค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะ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  คุณธรักษ์
เออไอ้กับอย่างนะ
จบพอดีเลย
ยังยัง
ค่ะ
ใจ
นี้ มีผู้ใดครอบครองมีเจ้าของจับจองเอาไว้ก่อน ขอสอบเพียงเล็กๆที่จะพอสุขนอนตื่นขึ้นมาก็พร้อมจะจากไป ยืนอยู่ตรงประตูเนื้อตัวหนาวสั่น ช่วยแบ่งปันห้องใจ ให้พักสักครู่ ข้างนอกมันเหน็บหนาวถ้าเธอนั้นเอ็นดู เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม
ร้องได้สิ
อุ้ยอาจจะนวด
อย่าปล่อยให้ฉัน
คนแอมเวย์ต้องร้อง
ไม่ไม่ไม่อาจารย์นาฏร้องแล้วจะคอตาม
ยืน อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือ
ร้อง
โอ
ทน
เค
อยู่แดดลมฝนจนมาพบเธอ
ส้มนั่นคอไปกับเขาแต่ว่าไม่เคยจับไม้ร้องเอง
อย่าปล่อยให้ฉันรอด้วยใจท้อและทรมาน เปิดประตูให้ฉันพักพิงอิงแอบสักครั้ง เอาร้อง
ไม่ร้องไม่ได้